สาดโชคใส่บ้านรับเทศกาลสงกรานต์ พบกับบ้านสายมูวันนี้นะคะ เรามาต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ด้วยการปรับฮวงจุ้ยห้องรับแขกกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าห้องรับแขกนะคะ เปรียบเสมือนกับว่าทูตประจำบ้าน เขาเป็นแบบฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเรา สิ่งแรกที่เขาต้องมาเจอคืออะไร ห้องรับแขกนั่นเอง เพราะฉะนั้นห้องรับแขกของเราควรจะมีมวลพลังงานดี เพื่อให้ทุกคนนะคะที่มาหาเราเนี่ยได้รับพลังงานดีกลับไป แล้วก็ให้คนในบ้านนะคะ ได้รับพลังงานดีตอบด้วยจ้า อย่างแรกนะคะ เริ่มจากโต๊ะห้องรับแขกก่อนเลยค่ะโต๊ะห้องรับแขกนะคะ ควรจะเป็นลักษณะแบบวงกลม เพื่อให้เรานะคะ แล้วก็คนที่มาเยี่ยมเราเนี่ยเขาได้รู้สึกถึงความแบบเป็นกันเองใกล้ชิดสนิทสนม แล้วก็โต๊ะทรงกลมเนี่ยจะทำให้พลังงานสามารถไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ก็จะได้รับพลังงานทั้งตัวเรา และก็คนที่มาเยี่ยมได้รับพลังงานดีๆกันทั้งคู่เลย ให้รู้สึกนะคะมีความสนิทชิดเชื้อเป็นกันเองกันมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ อย่างที่สองเลยก็ต้องเก้าอี้ค่ะ เมื่อกี้เราโต๊ะไปแล้วไงโต๊ะก็ต้องคู่กับอะไร คู่กับเก้าอี้นั่นเองนะคะ เก้าอี้ที่ดีนะคะ ควรจะเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงที่สูงค่ะ เพื่อให้แขกที่มาเยี่ยมเรานะคะ เขาได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นความมีเกียรติเนาะเวลาที่เราเนี่ยได้นั่งเก้าอี้ที่แบบว่ามีพนักพิงสูงๆ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วยเพราะว่าเก้าอี้แบบเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเขาแบบอบอุ้มอบกอดเราอยู่แบบนี้ ทั้งนี้นะคะ แขกของเราเนี่ยก็จะรู้สึกทั้งมีเกียรติและปลอดภัยค่ะ ถัดมานะคะ ห้องรับแขกเนี่ยห้ามสกปรกเด็ดขาดเลยนะ ต้องสะอาดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องแบบสดใสโปร่งแสงไม่ควรจะแบบเป็นความทึบมืดๆมัวๆเลย เพราะตรงนี้นะคะจะต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึก เวลาที่แขกมาแล้วนะ ห้องรับแขกแบบสะอาด สดใสมีแสงแดดเข้า อาจจะมีแบบว่าต้นไม้ดอกไม้ประดับนิดนึงอ่าอย่างนี้นะคะจะรู้สึกดีมากๆเลย และที่สำคัญนะการที่เรามีห้องรับแขกสวยสดใสแสงแดดดี จัดสวยแบบนี้มันจะทำให้คนที่มาเยี่ยมที่เราอ่ะเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยเจ้าของบ้านเนี่ยอัธยาศัยดีจังเลย ดูสะอาดแล้วก็สวยงามแบบนี้ ลักษณะการนั่งมุมที่แขกควรนั่งนะคะ ถ้าเกิดว่าแขกมาบ้านเรา เราเนี่ยควรจะให้เขานั่งขวามือของเจ้าบ้านนั่นเองนะคะ ขวามือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทิศที่การให้เกียรตินั่นเอง ถ้าเกิดว่าเขาได้นั่งขวามือปุ๊บเขาจะรู้สึกได้เลยว่า อุ๊ย เจ้าของบ้านบ้านนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี รู้จักให้เกียรติคนอื่น เป็นพลังงานดี เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะมอบพลังงานดีๆ กลับมาให้กับเจ้าของบ้านอย่างเรานั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้องรับแขกเนี่ยไม่ควรจะอยู่ตรง หรือว่าอยู่ใกล้กับห้องน้ำหรือห้องครัวเลยนะ ลองคิดภาพดูสิถ้าเกิดว่าเรามาที่ห้องรับแขกอะกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่เลย แล้วสายตาแบบห้องน้ำห้องครัวเรามันไม่ได้ มันไม่ได้ไง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีพื้นที่จริง ๆนะคะ สามารถใช้ฉากบังได้ แล้วก็สามารถติดเป็นแบบรูปภาพสวยๆ สายทานเอยหมู่มวลแมกไม้ปลานกอย่างนี้ ให้ความรู้สึกแบบส สบายๆ รู้สึกเย็นๆ มีความสวยงามนั่นเองนะคะสำหรับสายมูคนไหนนะคะกำลังมองหาของมงคลของตกแต่งบ้านไอเทมเด็ดต่างๆ ค่ะ สามารถคลิกเข้าไปที่ NocNoc ได้เลย สินค้าเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านสไตล์ต่างๆนะคะ รออยู่เพียบค่ะ และทุกคนนะคะสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของ NocNoc ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ใครยังไม่มีแอปโหลดได้เลยจ้ะ ได้ทาง App Store แล้วก็ Google Play เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ที่เนรมิตให้คลิปนี้ของเราเนี่ยสถานที่สวยงามแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะคะ พื้นไม้จากเชอร่า พรมจาก Fluffy Carpet และ เอ็ม เจ Home Design โคมไฟจาก Jeep Wood ต้นไม้ปลอมที่เหมือนของจริงมาก ๆ จากพิมานค่ะ โซฟาตัวนี้จากลีน่าเฮค่ะ และโต๊ะกลางตัวนี้จากไม้ดีไซน์ ปลอกหมอนจากจิมมี่โฮม หมอนสีขาวจากบอนนี่เฮาส์และรูปสวย ๆ จาก Art Image ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่นักนัก
NocNoc.